มาพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาลองเฮ็ดเชื้อเห็ด เห็ดก็สิซื้อเพิ่นมาแล้วมันเฒ่านะครับ เลยบ่เอาแกง ก็เลยว่าสิเอามาเฮ็ดเชื้อ ลองไปหดนำต้นไม้เหง้าไม้เบิ่งอะนะครับ ห่ามันเกิดครับผม มาครับ มาลองครับผมครับ อันนี้ก็สิมีเห็ดน้ำหมากบ่ เห็ดไข่ เห็ดสมปีครับผมครับ ที่มันแกงบ่ได้ มันเป็นเห็ดรวมครับส่วนมาก ผมก็เลยสิลองเอามาละลายใส่น้ำครับผม ละลายใส่น้ำ เพื่อสิเอาไปหดนำเหง้าต้นไม้ครับผมครับ อยู่ท่งครับผม ห่ามันเกิดครับผมครับ เอามาลองกันครับผมครับ นี่ครับ เอามาลองขยี้ขยี้ใส่นี่ครับ นี่น้ำ ขยำขยำครับผม มุ่นๆ แค่นี้มันมุ่นครับผม ลองเบิ่ง เราก็ต้องเอาไปหดนำเหง้าต้นไม้ครับผมครับ ลองมันก็หามันเกิด หามันได้เก็บ <laughs> ลองทุกวิถีทางครับผม เฮ็ดทุกอย่าง เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ต้องลองในสิ่งที่เราบ่เคยเฮ็ดครับผมครับ พยายามหาให้ชีวิตเจ้าของบ่ว่างครับผม ทำชาเลนจ์กับตัวเองตลอดทุกวัน เมื่อเป้าหมายหนึ่งมันผ่านไปแล้วก็ต้องลองเป้าหมายใหม่อีกครับผมครับ มันสิเฮ็ดให้ชีวิตเรามีการพัฒนาไปเรื่อยๆ บ่อยู่กับที่ครับผมครับ บ่ยอมแพ้กับอิหยังที่มันยังบ่ได้ลองครับผมครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องลอง บ่ลองก็บ่ฮู้ แล้วชีวิตเราสิมีความสุขครับผม มีความสุขแล้วก็มีเป้าหมายไปเรื่อยๆครับผมครับ เฮ็ดให้เรามีแบบม่วนส่ำเราเล่นนะครับ ส่ำเราเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไป นี่ล่ะ แล้วชีวิตเราสิมีความหมายแล้วก็มีประโยชน์ในทุกๆมื้อครับผมครับ บ่ไปจมปลักกับอิหยังที่แบบว่าเฮ็ดให้ชีวิตเราหยุดอยู่กับที่นะครับผมครับ อ่ะ จั่งใดนี่ครับ แล้วครับ ย่องแล้วแล้ว ก็สิเป็นประมาณนี้ครับผมครับ จั่งใดก็มาลองไปนำกันเนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับผู้ติดตามเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับ พอได้แล้วก็สิเป็นประมาณนี้ ย่องให้มันมุ่นๆ เราก็ไปหดนำเหง้าต้นไม้ครับผม หดละ เราอาจสิก่นจักหน่อยก็ได้ครับผม ก่นๆลงไปพอเราก็เอาเทลงไปแล้วก็ถมดินกลบจักหน่อย แล้วก็เอาใบไม้ปกไว้ครับผมครับ นำเหง้าต้นไม้ครับผมครับ แต่ว่าอยู่ท่งผมก็ปลูก เอาต้นยางไปปลูกแล้วเนาะ ต้นยางกับต้นดู่ต้นอันนั้น เอาไปหดไว้ครับผม ห่ามันขึ้นครับผมครับ โอเคครับผมครับ